ท่านไส้ ท่านไส้กลับมาแล้ว ข่อยสิไปเรียกพ่อเจ้านะเจ้าค่ะ
ไม่ต้อง ฉันยังไม่อยากเจอใคร ท่านแม่ครับสีทารา รูปท่านแม่หายไปไหน ฉันถามว่ารูปท่านแม่หายไปไหน
กอบหูบของท่านแม่เจ้าตกแตกเมื่อคืนเจ้าค่ะ
เก็บให้เบิดจ้า เก็บเก็บ อ่ะ กลับมาและบ่ทันไส้ ยาพ่อของข้าหน่อยเป็นจังใดแน่
ยาเอื้อยังมีกระจิตกระใจนึกถึงพ่อแพทย์อีกหรือ นึกว่าวันๆคิดถึงแต่เรื่องของตัวเองคนเดียว
ก็ตอนนี้ เรื่องของข้าหน่อย มันก็บ่มีหยังต้องห่วงแล้ว อีเสา เก็บของเร็วๆเพื่อเมื่ออื่น ท่านซ้ายไปเฮือนบุตรไทยเทพสิได้ฝากของไปคืนยาเอื้อย
แต่สิ่งที่ผมอยากจะเอากลับไปคืนที่สุด ก็คือผู้หญิงอย่างยาเอื้อย
ปล่อยท่านซ้ายท่านซ้ายปล่อยปล่อยใครแน่ปล่อย
ยาเอื้อยเป็นตัวทำลายความสุขสงบของทุกคน ไม่ควรมาเหยียบมายืนที่วังแห่งนี้ตั้งแต่แรก เธอก็เหมือนกัน ไปเก็บของของตัวเองแล้วออกไปพร้อมกับนายคืนนี้เลยไป
ท่านซ้ายปล่อยใครแน่ท่านซ้ายปล่อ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 ย
ไป ไปยาเอื้อย
ท่านซ้ายท่านซ้ายปล่อยใครแน่ท่านซ้าย
ไป มานี่ยาเอื้อย
ปล่อยข้าหน่อยท่านซ้าย
ศรีธารา
ท่านซ้ายปล่อยข้าหน่อย
จะทำอะไรเนี่ย
พระเจ้า
ยาเอื้อยสะอางจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ครับท่านพ่อ ท่านแม่ไม่ได้ต้องการผู้หญิงแบบนี้ ท่านฝากฝังยาเอื้อยสะอาดกับท่านพ่อคนเดียวเท่านั้น
แต่อย่าเอ่ยเป็นคนเลือกที่ไปเองข้าน้อยบ่ได้ไล่ แต่ถ้าอย่าเอ่ยสิกลับมา ข้าน้อยก็ยินดี บ่ได้ขัด ดีซะอีก จะได้มาซ้อยข้าน้อยดูแลพระเจ้า
นี่ใจคอเธอจะให้พี่สาวตัวเอง กลับมาร่วมใช้สามีกันอย่างนั้นหรือ ท่านพ่อหลงไหลได้ปลื้มผู้หญิง หน้าไม่มียางอายแบบนี้ได้ยังไงครับ
บอกเพิ่นไปแน่เจ้าค่ะ ว่าแม่หญิงนาบ่มีย่างอายคนนี้ เฮ็ดให้พระเจ้า มีความสุขปานขึ้นสวรรค์ อย่างที่แม่หญิงสองคนของพระเจ้าบ่เคยเห็นมาก่อน
แก
พระเจ้า
นี่ นี่ พอเหอะพ่อขอนะ ยังไงสะอางก็เป็นเมียพ่อ เขามีสิทธิ์ที่อยู่ที่นี่
แล้วยาเอื้อสะอาดล่ะครับ
พ่อไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งเขา วังนี้ต้อนรับเขาเสมอ เพียงแต่สะอาดต้องยอมรับ ให้อภัยพ่อ แล้วก็กลับมาที่นี่
ผมเคยคิดว่ายี่สิบปีที่ผ่านมา ผมรู้จักท่านพ่อเป็นอย่างดี ผู้หญิงเจ้าเล่ห์คนนี้ทำให้ผมรู้ว่า เราไม่เคยรู้จักกันจริงๆเลย
สีธารา
พระเจ้าขน้อยเจ็บ พระเจ้า
กรีดลงบน หัวใจว่าใครที่ทำให้เรารันจะจดจำ ไม่ว่า